โอเค น่าจะได้ มา เริ่ม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Bunnieboo อีกครั้งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bunnieboo ครับผมและเราก็ยังอยู่กับเก้าอี้ตัวเดิมนะนั่นก็คือ Secretlab นั่นเอง Secretlab Dota ทู นะคะ ก็หลังจากที่เราทำคลิป เรียกว่าแบบให้ดูชิ้นส่วนแล้วก็รีวิวว่าเออแต่ละส่วนมันเป็นยังไง ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเก้าอี้เนาะกดได้ตรงตรงนี้ อ่า ลองไปหาดูกันได้นะคะ ก็เป็นคลิปก่อนหน้า แล้วอันนี้ก็เป็น to be continue นะจ๊ะ เป็นคลิปที่บันนี่อ่ะจะมารีวิวเว้ยแบบด้วยความที่บันนี่ใช้มาแล้วสักประมาณอาทิตย์กว่าๆก็จะมารีวิวเก้าอี้ตัวเนี้ยว่าบันนี่อ่ะความรู้สึกจริงๆแหละว่ารู้สึกยังไงกับมัน ข้อดีข้อเสียก็จะพูดให้หมดตรงเนี้ยแหละว่าเออ มันดียังไงหรือมันไม่ดียังไงนะ โอเค ก็มาเรามาเริ่มที่กันที่ส่วนแรกก่อนเลยนั่นก็คือบอกก่อนว่าบันนี่อ่ะเป็นคนที่เวลานั่ง stream หรือนั่งอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนไม่ได้นั่งเอาเท้าวางพื้นเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าบันนี่อ่ะจะชอบนั่งแล้วก็แบบยกขาเลยทุกคน คืออย่างนี้เลยนะ ยกแบบเห็นเข่าอย่างนี้เลยนะ เรียกว่าขัดสมาธิอะตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำให้บันนี่รู้สึกแบบขาเรามันแบบขัดสมาธิไม่ได้อะคือมันขัดสมาธิได้สบายเลยเว้ย เออ อันนี้คือสิ่งสิ่งแรกเลยนะที่บันนี่ชอบมากๆเกี่ยวกับเก้าอี้ตัวนี้นะ คือสามารถแบบ ไม่ว่าคุณจะนั่งท่าไหน เออ แล้วมันสามารถไอ้นี่ไง ไอ้ โฟร์ ดี armrest อะมันสามารถปรับตรงนี้ได้ ยิ่งถ้าเราแบบอ่ะสมมติอ้วนขึ้น มีเนื้อขาที่มากขึ้นอย่างเงี้ย ชอบตรงที่เออมันสามารถปรับแล้วมันก็รู้สึกสบายขึ้นอ่ะ มันไม่รู้สึกอึดอัดอ่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เออโอเค ก็เมื่อกี้ mention ไปถึงไอ้ โฟร์ ดี armrest อะคือบางทีอะเราก็แบบนั่งเปลี่ยนท่าบ้างอะบางทีเวลาเล่นเกมหรือว่าทำงานบางทีใช้มือเดียวไม่ได้ใช้แบบสองมือตลอดเวลาใช่ปะบางทีมันก็แบบ เออ อยากจะเท้าคางก็เออดูคอมดูอะไรนั่ง หรือแบบเอออยากจะเอนหลังเอามาเอามาอะไรเงี้ยเออมันก็ดีตรงที่แบบเออสามารถปรับได้เข้าออกอะไรเงี้ยก็สบาย อันนี้ชอบมาก คือ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันล็อกแล้วก็ unlock ได้อะที่พูดไปแล้วที่คลิปที่แล้วนะ บอกเลยว่าไอ้สามวันแรกที่ได้มา คือลืมฟังก์ชันนี้ไปเลย เพราะว่าบอกตัวเองว่าเราจะล็อกมันด้วยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเราหงายเงิบ พอลืมใช่ป่ะแล้วก็เออนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ มันสามารถปลดได้เว้ย ก็เลยเออลองใช้ดู แล้วมันก็แบบเออสบาย มันสบายจริงๆนะ คือแบบบางทีนั่งคิดงานอะไรไป หรือว่านั่งเล่นโทรศัพท์ส่องไอจีผู้ชงผู้ชายอะไรเงี้ย โยกไปเพลินๆ เหมือนเก้าอี้โยกคุณยายอะนึกออกปะเก้าอี้หวายโยกคุณยาย เออ คือมันให้ feel แบบนั้นนะคือมันสบายเว้ย แล้วมันก็แบบ เออ เหมือนจะหลับอะอันนี้คือ คือดี คือชอบ ก็ชอบที่มันล็อกได้ด้วย เพราะว่าเออ มันก็จะปลอดภัยเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งเลยนะที่เรียกว่า เออ มันค่อนข้างจะ bother บันนี่นิดนึงก็คือความที่ เรียกว่าเป็นความเตี้ยของเรานั่นเองความสเมิร์ฟของเราคือบันนี่อะบอกก่อนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะหนักประมาณห้าสิบกว่าๆไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าเออคือขาเราอะไม่ถึงเว้ยอ่ะคือ position ที่ที่ดีอะคือขาเท้าเราอะคือต้องราบกับพื้นถูกไหมมันจะได้ไม่เหมือนเราแบบอยู่บนส้นสูงแล้วค่อยเก่งตลอดเวลามันจะเมื่อยซึ่งขาบันนี่อะเท้าบันนี่อะเป็นอย่างนั้นเว้ยคือมีความแบบว่าทำให้น่องอะมันแบบเกร็งนิดนึงด้วยความที่เราอะก็ชอบอย่างนี้อยู่แล้วไงขัดสมาธิไงแล้วก็เอาขาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นแต่สำหรับใครที่ชอบนั่งแล้วเอาขาแบบวางกับพื้นอะถ้าสูงส่วนสูงประมาณบันนี่อะก็อาจจะมีปัญหากับตรงนั้นนิดนึง อ้อแม่งไม่พูดไม่ได้คือหันไปเจอแล้วแบบเชี่ยต้องพูดคือคนอาจจะมองว่ามันก็แค่หมอนรองหัวธรรมดาใช่มันอาจจะดูธรรมดาเว้ยแต่แบบอยากให้ลองอะว่าพอหัวไปวางแล้วอะมันเย็นจริงๆ cooling gel ที่เขาที่ที่เขามีอะมันเย็นจริงๆแบบตอนแรกก็คิดว่าเออโมปะวะแต่แบบพอมาลองเออมันเย็นจริงๆคือรู้สึกได้ว่าแบบเออเย็นสบายอะอันนี้คือที่ชอบเลยชอบจริงๆเพราะมันสบายจริงๆอ่ะหมอนรองหลังอะ ตอนแรกเลยอะยอมรับว่าเรียกว่าไม่เปิดใจไม่อย่างนี้เลยเรียกว่าทั้งสองอันเนี้ยก็คือ option เสริมก็ไม่เห็นจะต้องมีถูกปะก็ลองนั่งดู มันก็ไม่ได้อะไรมันก็สบายดีแล้วนี่วะพอไปลองหยิบมาใช้ดูอะ มันก็แบบ อ้าวมันก็ดีกว่าไม่มีนี่หว่าสบายกว่าแล้วก็นุ่มกว่าด้วยอะแล้วมันก็ support หลังใช่ปะก็แบบอ้าวงั้นก็มีดิรออะไรอะ ที่ไม่ชอบเหรอตอนเนี้ยยังไม่เจอเกี่ยวกับหนังนะคือบันนี่อ่ะเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมากก็คืออย่างอาทุกคนเวลาขับรถอย่างเงี้ยแอร์ก็เป่าหน้านะฟูฟูฟูมีใครเคยเป็นปะเป่าขับแต่หลังเปียกเพราะว่าอะไรหลังกับเนื้อหลังกับเบาะมันแบบดูดกันเว้ยแต่ตัวเนี้ยยังไม่เป็นแต่เดี๋ยวรอดูหน้าร้อนอ่ะเรื่องล้อเก็บเสียงจริงอันนี้ที่ทำรีวิวไปแล้วรอบที่แล้วเนาะก็น่าจะเห็นแล้วว่าเออมันเก็บเสียงจริงก็จะมีตัวปรับเอน สารภาพตามตรงว่าก็มีเสียวบ้างคือต้องล็อกก่อนบอกเลยว่าต้องล็อกก่อนถ้าไม่ล็อกคือเสียวนะบอกเลยว่าเสียวว้ายนั่นไงต้องบอกตัวเองว่าเออให้ล็อกก่อน โยกขึ้นโยกลงก็ปกติทั่วไปเหมือนเก้าอี้อื่นๆอ่ะต่อที่การดูแลรักษาใช่ปะก็บอกตามตรงว่าไม่รู้แมนนวลก็มีนะแต่ที่ทำอะเวลาแบบอ่ะมันเลอะเหงื่อหรือว่าแบบหยดน้องหยดน้ำบ้างฉันกินชาเย็นบ้างมะนาวโซดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบบมันเลอะตามตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำก็คือหาผ้าขนหนูนะชุบน้ำนิดนึงเอาแบบข้างนึงชุบน้ำข้างนึงไม่ชุบน้ำแล้วก็เนี่ยเช็ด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 ตามเนี้ยแล้วก็เอาข้างที่แห้งอะก็มาเช็ดตามแค่นั้นแหละแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งไม่รู้ทำถูกหรือเปล่าใครรู้ก็บอกบุญด้วยแต่ว่าถ้าทำผิดก็ขอโทษอย่าโกรธกันนะจ๊ะก็เนี่ยแหละค่ะเรียกว่าเป็นรีวิวจากจากผู้ใช้จริงหลังจากใช้ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็มีข้อดีข้อเสียนะก็หวังว่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจให้กับหลายๆคนที่กำลังเล็งๆเก้าอี้ Secretlab อยู่นะวันนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กระดิ่งนะกระดิ่งตุ้งตุ้งอย่าลืมนะ ขอบคุณนะคะ ไปไปแล้วบ๊ายบาย